สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะวันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกันกับ Breaker นะครับ tier สิบเอ็ด คันใหม่นะครับ คันใหม่เลยนะครับ ซึ่งผู้เล่นชื่อว่า Jupiter ที เอช นะครับ มาเล่นคันนี้อยู่ใน map อ่า Overlord เนี่ย <laughs> Overlord ซึ่ง Jupiter เกิดทางฝั่งเหนือครับ แล้วก็อยู่ในห้อง tier สิบ tier สิบเอ็ดนะซึ่งในเกมนี้ tier สิบเอ็ด เยอะด้วยนะ tier สิบเอ็ด ถึง เจ็ด คันเลยนะ แล้วก็มี arty ข้างละหนึ่งคันนะครับ คันนี้จูปิเตอร์ใส่ของมาสามอย่างเป็นโหลดเร็วม่วงเลย แล้วก็กล้องเคลือบผิวเลนครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นหัวส้ม เทอร์โบไม่ติดมาครับ เพราะว่าตัว mechanic นี่ก็ให้เทอร์โบมาอยู่แล้วนะ ก็ไม่เป็นไรวิ่งช้าไม่เป็นไรขอให้เข้าจุดได้แล้วกันนะครับ คันนี้ถือว่าเกิดมาเพื่อเป็นล้มสถิตินะครับ ตัว ดี พี เอ็ม โดยปกติแล้วจะไปอยู่ที่ Badger นะ ตอนนี้ก็แซง Badger ไปแล้วสำหรับ ดี พี เอ็ม คันนี้นะครับ โหดมาก โหดมาก ดี พี เอ็ม ดีมาก เจาะเกาะดีด้วย แต่ว่ามันก็จะอืดๆหน่อย ป้อมก็หมุนไม่ได้นะครับ ก็อย่างนี้แหละ ลองมาชมกันนะครับ จูปิเตอร์ขึ้นมาเล่นบนเนินตรงนี้ครับ ยังไม่เห็นใครอ่ะ เห็นแล้วครับด้านหน้า Object สี่สาม สี่สามสอง ยู ครับ เล็งเหนาะเหนาะซัดเข้าไป สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ครับ เน้นๆครับ ไม่รีบครับ โหลดเร็วอยู่แล้วด้วยครับ โหลดอยู่ หกจุดห้า อีกนัดหนึ่งตรงนี้ไม่โดนครับ โหลด หกจุดห้า วิเท่านั้นครับ damage โอ้ย นัดนี้สะท้อนครับ arty ครับ โอ้โห arty ลงมา สองร้อยสี่สิบเอ็ด นะ damage ต่อนัดอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ เลยนะ ค่อนข้างดีครับ โหลด หกจุดห้า damage สี่ร้อย สี่ร้อยแปดสิบ เกือบ เกือบ ห้าร้อย ดีมาก แม่โดน arty คันเดิมครับ ลงมาสองทีละ จูปิเตอร์ขยับ มาทางขวานิดหนึ่งนะเมื่อกี้ อันนี้ดักยิงครับดักยิงสี่สามสองครับ แต่ว่าเขาไปโผล่ตรงนู้นซะแล้วนะ ขยับมาอีกนิดนึงครับ ทางซ้ายครับสตีฟฟังหนึ่งศูนย์เจ็ดอ้าวมี Breaker ด้วย มี Breaker หันท้ายให้ก็ยิงไปห้าร้อยสามสิบครับแล้วก็แบท อ่า B บี แซด เจ็ดสิบเก้ายิงเข้ามายังบล็อกได้แล้วตรงนี้สี่สามสองทำไงครับทำอะไรครับอยู่ดีก็วิ่งให้ยิงตูดแล้วก็ยิงไฟไฟไหม้ซะงั้นอีกสักนัดหนึ่ง ทันอยู่ โอ้โหสี่ร้อยเจ็ดสิบห้านัดแรกยิงเข้าไปสี่ร้อยหกสิบหกไฟไหม้ไปสี่ร้อยเจ็ด โอ้โห และเพื่อนเก็บไปเรียบร้อยครับอยู่ดีก็วิ่งยังไงกันไม่รู้ สี่สามสองอยู่ <laughs> อยู่ดีก็วิ่งวิ่งให้ยิงท้ายทั้งนั้น ทางขวาครับ บี แซด เจ็ดสิบเก้าครับ จูปิเตอร์มากับเพื่อนด้วยนะเพื่อนเล่นทัชลัด เพื่อนไปอยู่ด้านล่างครับ จูปิเตอร์ขยับเหมือนจะยังไงครับ เหมือนจะลังเลนะ ว่าจะไปเล่นข้างล่างดีไหมหรือยังไง แล้วตัวเองก็แบบโอ้โหอืดซะเหลือเกินนะ ขยับขึ้นมาเจอ Breaker ด้วยกันครับตรงนี้ ปีนขึ้นมาปีนขึ้นมา เล็งโอ้โหซัดเข้าไปห้าร้อยยี่สิบแปดเลยนะ โหลดแล้วก็ซัดไปอีกทีหนึ่งแต่นัดนี้ ดินเต็มๆครับ จูปิเตอร์พยายามปีนขึ้นมาเล่นครับพยายามจะเอา track แล้วได้ด้วยครับได้ track ครับยิงไปห้าร้อยสามโดนสตีฟังหนึ่งศูนย์เจ็ดยิงเข้ามาแค่ track เหลืองๆตรงนี้เห็นหัวของ อี ห้า แต่ว่ายิงไม่โดนครับ แม่โดน track ครับแล้วยังดีว่ากิลสิบห้ายิงเข้ามายังบล็อกได้ตรงนี้ยิง บี แซด เข้าไปครับ สี่ร้อยห้าสิบห้าโอ้โห ยิงเร็วมากจนพากไม่ทันนะ ข้างตัวรถครับ อี ห้า ครับ ซัดเข้าไปห้าร้อยหกแต่ว่าโดนสตีฟฟังอยู่นะ ตรงนี้ อีกทีนึงครับสำหรับ บี แซด เจ็ดสิบเก้า ครับ โหลดเร็วเจาะดีอีกสักทีหนึ่งสิ ได้ครับห้าร้อยสิบหกสตีฟฟังยังย้ำ track อยู่นะแต่ไม่เป็นไรครับไม่เสียเลือดไม่เป็นไรครับเน้นหัวเรียบร้อยครับซัด บี แซด ไปครับเก็บไปหนึ่งคิวครับ แน่มันอึดอาดยืดยาดชักช้าดีจริงๆเลยนะ ดี พี เอ็ม ดีจริงนะแต่ว่ามันโอ้โหอืดอืดสุดๆนะ อี ห้า ครับเรียบร้อยครับ ซัดด้านข้างไปครับเก็บไปคิวเป็นสองคิว ที แปดศูนย์สาม ไปไปไหนไม่รู้ครับปลิวไปไหนไม่รู้ จูปิเตอร์ระแวงครับสตีฟฟังหนึ่งศูนย์เจ็ดนะ โดนเข้ามาหลายนัดเหมือนกัน เค อาร์ หนึ่ง ตรงนี้ไม่เห็นหัว ไอ เอส สี่ ครับ เห็นอยู่นิดเดียวนะ สกอร์สี่ต่อสองครับ เค อาร์ หนึ่ง เห็นอยู่นิดเดียวเท่านั้นอ้าวแต่ ไอ เอส สี่ ครับมาเต็มๆแบบนี้ก็แท็กไปครับโอ้โหโดนยิงเข้ามาสี่ร้อยสี่สิบเก้าครับแล้ว ไอ เอส สี่ ไม่ซ่อมย้ำแท็กไม่ทันครับโอ้โห ไม่ทันครับ ไอ เอส สี่ อีกทีนึงโอ้บล็อกได้ครับหันมาไม่ทันนะ ไอ เอส สี่ แม่มันหมุนตัวช้าเหลือเกินนะ เขาก็รอให้เราหันไปทางอื่นนะเขาถึงจะออกมาอ้าวออกมาเลยครับอย่างนี้ ได้ครับสี่ร้อยเก้าสิบแต่ว่าไม่ได้หัวแท็กนะ ไม่ได้แท็ก แปดศูนย์สามตรงนี้แท็กไม่ได้ครับได้แค่ damage สี่ร้อยหกสิบสี่ กะเอาจะเอาหัวแท็กแล้วซอยเลยนะ แต่ว่ายังไม่มีใครพลาดครับ อ้าว เค อาร์ หนึ่ง โดนแต่ว่าสะท้อนออกไปครับโอ้โห สตีฟฟังทางซ้ายนี่ขยับไปข้างหลังแล้วนะโอเคอยู่ครับ ตรงนี้ก็เล่นแบบสบายใจมากขึ้น แต่ว่าเข้าใกล้ก็ไม่ค่อยดีครับเพราะว่าต้องสายเยอะอ้าวเห็นสตีฟฟังไกลๆครับ กำลังวิ่งหนี ซัดไปหนึ่งนัดครับห้าร้อยสี่ครับ อีกสักนัดหนึ่ง เต็มๆครับห้าร้อยหกสิบครับ ใครมาขอความช่วยเหลืออะไรตรงนี้ครับกำลังยิงอยู่มันๆ <laughs> เค อาร์ หนึ่ง ไม่โดนครับนัดนี้หันไปสแนปยิงไม่โดนครับ ไม่ได้ซูมด้วยนะ ที วี พี มันติดอะไรสักอย่างนะ เค อาร์ หนึ่ง โดนครับเต็มๆครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ครับ เขาไม่ได้สนใจด้วยนะ อีกนัดหนึ่งทันไหม ไม่ทันครับเพื่อนเก็บไป สกอร์หกต่อแปดครับ โอ้โห ไปไปมามา สกอร์หกต่อแปดซะงั้นครับ จูปิเตอร์ขยับครับ ขยับตาม Heavy Tank ฝั่งตรงข้ามตรงนี้ครับ แปดศูนย์สาม ครับ สี่ร้อยแปดสิบสี่ ครับ อีกนัดหนึ่ง ทันไหมเอ่ย โอ้โห ทันแต่ยิงไม่เข้านะแหมดวงดีจริงๆ แปดศูนย์สาม ไกลๆครับ ที วี พี ไม่โดนครับ ลูกกระสุนวิ่งช้าไปหน่อย อ๋อ เจอครับ สลีฟฟังอยู่นี่ครับ หนึ่งศูนย์เจ็ด เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ เก็บตัว ดี พี เอ็ม ครับ เจ็ดต่อเก้า ครับตอนนี้ แล้วจูปิเตอร์นี่ยึดเนินตรงนี้เลยครับ เป็นเนินที่ดีครับ อยู่สูงอยู่ครับ ตรงนี้มีคนขยับครับ แปดศูนย์สาม ซัดเข้าไปครับ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครับ แล้วมี ที วี พี ไกลๆครับ ยิงเข้ามายังบล็อกได้อยู่ครับ เจ็ดต่อเก้าครับ ทางขวามีคนยิงเข้ามาครับ เป็นมิโนทอร์นะ ยังดีว่ายิงเข้ามาไม่โดนนะ จูปิเตอร์ถอยเข้ามารับนิดนึงครับ เพราะว่าทางขวามีมิโนทอร์อยู่ตรงนี้ อาร์ตี้ลงให้ครับ มิโนทอร์นี่รอหลอยเลยนะ รอหลอยอย่างเดียวครับ โอ้โหเหลือเหลือเลือดอยู่เก้านะ อาร์ตี้ลงอีกทีเรียบร้อยนะ แต่ว่าเห็นก่อนเรียบร้อยครับ เก็บไปครับ สวยๆครับ สี่คิว อาร์ตี้ไปลง ไอ เอส สี่ ให้ครับ ถือว่าอาร์ตี้งานนี้ทำหน้าที่ดีนะ พยายามจะเก็บคิวให้ แต่ ไอ เอส สี่ อยู่นี่ครับ โอ้โหโดนอาร์ตี้เขาเหมือนกันครับ เล็งเหนาะเหนาะซัดเรียบร้อยครับ โดนกริลสิบห้ามาด้วยนะเมื่อกี้ โอ้โห โดนมาเจ็ดร้อยกว่าครับ อย่างดีว่าบล็อก ที วี พี ได้ อาร์ตี้มาอีกแล้วครับ โอ้โห บี ซี ครับ เหมือนเดิมครับ ตัวนี้ปั่นป่วนครับ แม่เกือบตายเหมือนกันครับ เหลือเลือดอยู่เก้าสิบนะ ต้องเข้ามา พักใจกันหน่อยครับตรงนี้ <laughs> ตอนนี้เก้าเท่าครับโดยที่มี Object สี่สามสอง ยู ครับวิ่งเข้าไปเปิดให้อยู่ อ้าว เปิดสวยๆครับเห็นกันครบเลย ขาดก็แค่อาร์ตี้คันเดียวครับ ไปกองอยู่ข้างหลังหมดเลยครับ จูปิเตอร์ก็ขยับแล้วครับแต่ว่า มันเชื่องช้าซะเหลือเกินนะแหมแต่กริลสิบห้านี่ แว้นไปเลยนะกริลสิบห้า อย่างแว้นก็ไปแล้วครับกริลสิบห้าแว้นไปแล้วครับ <laughs> ส่วนจูปิเตอร์นี่ ยังวิ่งอยู่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเองนะเทอร์โบทำงานแล้วนะ <laughs> มันวิ่งแค่นี้ครับ โอ้โหสิบเท่าครับ กลายเป็นว่ากริลสิบห้าที่แว้นเข้าไปแว้นเข้าไปตายเหมือนกันนะ จูปิเตอร์เหลือเลือดอยู่เก้าสิบครับ งานนี้ยังไงดีครับ สี่สามสอง ยู ก็เลือดลดไปเยอะเหมือนกันนะ จูปิเตอร์ส่งสัญญาณอ๋อเพื่อนเพื่อนส่งสัญญาณว่าเปิดให้หน่อยจะได้ยิงนะครับ แล้วเจอแล้วครับอาร์ตี้อยู่นี่ครับตัวป่วน เน้นเน้นไปที่อาร์ตี้ครับเรียบร้อยครับนัดเดียวอยู่ครับ แล้วก็สตีฟฟังหนึ่งศูนย์สาม บี ครับตรงนี้ หนึ่งนัดเข้าไปแต่ว่ายิงไม่เข้าเกราะนะน่าจะได้ track อยู่ เอาใหม่ครับ เน้นไปที่ track ด้วยเอา damage ด้วยครับสี่ร้อยสามสิบหก และน่าจะ blind นัดนี้ที่เดิมเรียบร้อยครับ เจ็ด kill ครับ เหลือสองคันสุดท้ายครับ เหลือกริลสิบห้าแล้วก็ ที วี พี นะ ซึ่ง แหม ลุ้นแค่ว่า จะไปทันยิงกับเขาหรือเปล่าแค่นั้นเอง แต่ตอนนี้ยิงไปเยอะมากเลยยิงไปหนึ่งหมื่นหนึ่งแล้วนะ โอ้โห เหลือคันสุดท้ายแล้วครับกริลสิบห้า เหลือเลือดอยู่หกสิบห้าเพื่อนกำลังยิงอยู่นะ ไม่รู้ว่าจะขอกันหรือเปล่านะเอาแปดคิวนะ เลนลี่วอเตอร์ ไม่รู้เพื่อนจะให้หรือเปล่าด้วย <laughs> แต่แต่น่าให้นะถ้าคุยกันนะเออ เลนลี่วอเตอร์ครับแปดหรือเก้าคิวนะถึงจะได้เหรียญนั้นนะครับแต่อาร์ตี้พยายามลงอยู่นะ เวลาเหลือไม่ถึงหนึ่งนาทีครับแต่ว่าทันอยู่นะ ทันอยู่ครับแต่เพื่อนจะให้หรือเปล่าแค่นั้นเอง เพื่อนเข้าไปจ่อครับ จูปิเตอร์ก็เข้าทางนี้ครับ แล้วเจอครับ โอ้โหเพื่อนโดนครับ จูปิเตอร์ไง เรียบร้อยครับ โอ้โหแปด kill พอดีครับ โอ้โห สวยๆครับ มาดูผลการรบของเกมนี้กันครับกับ Jupiter ที เอช นะครับ กับ Breaker นะ ซึ่งสุดท้ายเพื่อนก็ยอมเสียสละตัวเองให้เพื่อนคนนี้ครับ โอ้โห ก็เอ็มแตกครับได้เหรียญเอ็ด Tanker มานะครับ แล้วก็เหรียญแรกก็คือ Leslie Water แปด หรือ เก้า kill ถึงจะได้เหรียญนี้ เหรียญนี้ต้องยกย่องเพื่อนครับที่ไปเสียสละชีวิตให้นะครับ <laughs> ถึงจะได้เหรียญนี้มา แต่เหรียญตอนนี้เบียดกันเลยนะ โอ้โห เบียดกันแน่นเลยนะ Leslie Water ครับเหรียญแรกครับ เหรียญที่สอง Steel Wall ครับกำแพงเหล็ก เหรียญที่สาม High Caliber ปืนลำกล้องใหญ่ Top Gun ครับหก kill หรือหก kill ขึ้นไป แล้วก็เหรียญสุดท้ายคือสปาร์ตันครับ ต้องเหลือเลือดต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วบล็อกได้ <laughs> ซึ่งเหลือเลือดอยู่ประมาณ เก้าสิบ เองนะ แล้วก็เหลืออยู่นานมากนะ พยายามจะ save โอ้โห โอ้โห แต่ก็ยิงไปเยอะมาก ได้เงินมา หนึ่งแสนเก้าหมื่น ค่าประสบการณ์ สี่พันห้าร้อยสามสิบสี่ ยิงไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด damage แปด kill ด้วยกันครับ ค่าประสบการณ์ดิบก็ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง เลยนะ ยิงไปทั้งหมด สามสิบเก้า นัดเข้าเป้า สามสิบสอง เจาะเกราะ ยี่สิบเจ็ด ก็จะเห็นได้ว่าบางนัดมันก็จะมีขุดดินมีเบี้ยวให้เห็นเยอะอยู่เหมือนกัน มันก็ไม่ได้คมมากนะครับ แต่ว่า ดี พี เอ็ม ดีมากนะครับ ความเสียหายทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ แล้วก็มีบล็อกไป สองพันเก้าร้อยยี่สิบ มี assist อีก เจ็ดร้อยหกสิบหก เป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป สองหมื่นหกพัน ค่ากระสุน เจ็ดหมื่นเก้าพัน ยุทธปัจจัย หกหมื่น เหลือเงินมาใช้ถึง เจ็ดหมื่นเก้าพัน เลยนะครับ โดยการที่ได้โบนัสจากการหมวดรถถังกันนะครับ ได้โบนัสเยอะเหมือนกันนะครับ โอ้โห มันดีนะ แล้วก็ต้องใจเย็นด้วย เพราะว่ารถมันอืด อืดจริงนะครับ ถึงแม้ว่า mechanic มันจะให้เทอร์โบมาก็เถอะ มันก็จะวิ่งแค่ไม่เกิน สามสิบ เท่านั้นนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็อืดอยู่นะครับ แต่ว่ายอมรับว่า ดี พี เอ็ม ดีมาก โหลดเร็วมาก damage ต่อนัดดีมาก แล้วก็แข็งด้วยนะ แข็งด้วยนะครับ โอ้โห ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ Jupiter ที เอช ด้วยสำหรับคลิปมันๆแบบนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ Nicky ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ